นี่คือบรรยากาศหม่องจุดจอดพักรถครับ อยู่ระหว่างบ้านโพนโฮงนี่ล่ะ ทางขึ้นบ้านโพนโฮง สิลงโพนโฮงไปหาหินเหิบนี่ล่ะ ทีมงานเพิ่นมีพุทธทางพุ่นตำอยู่พุ่นกับกรุงศรีวิไล อันนี้สมบัติหรือสรพงษ์นี่ กำลังทำลายคู่ต่อสู้อยู่นี่ ครับ ตำน้ำพริก จะเฮ็ดน้ำลายเหี้ยใส่ได้ล่ะ ใส่โคกได้ล่ะ
ไม่เสียครับ
ตำเข้าไป ตำเข้าไป ส่วนฝั่งนี้ก็ถอนครับ เคยถอนบ่ถอน แนวอื่นถอน หมออ้อย หมอแอ้ก็ถอนไปโลด หยัง
ฮ้างแล้ว
โต๊ะฮ้าง ของบ่ดีก็พอส่ำนี้ล่ะ เอามาเป็นที่ระลึกดูนี่
ไป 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 ถิ่มไปนะ ถิ่มไปลูกน้องนั่นไป
เดี๋ยวจะเอาไปทิ้งให้เพิ่นก่อน เพิ่นเป็นผู้เฮ็ดแนวกินให้ท่านกรุงศรีวิไล เป็ดนึกไก่ล่ะลูกพี่ ตาบ่เมินบ่ว่านะ ถ้าเทพบ่เอาได้เทพอะ ได้ยินชื่อนี่บ่เอาแม่นบ่ โอ้ย จกเล่นจกหัวอยู่หั่นล่ะ บ่แม่นบายนมเด้อ บายแฮงๆ นะ <laughs> ส่วนทางกรุงศรีวิไลนี่ก็บ่ได้โฆษณาน้ำปลาร้าเด้อ บ่มี บ่ต้องโฆษณาดอก บ่มีเอฟนั่นดอก บ่มีสปอนเซอร์ดอก เฮาเฮ็ดอิหยังนี่
สูตรแซ่บ สูตรแซ่บ โอ้ สูตรแซ่บ แม่ลืมบอกว่าจะใส่อัน
บ่ เอาทิ้งทั้งขวดโลด
ตาย
ถังน้ำอาบ นี่ก็สัมภาระ ส่งในเสียในก็ไว้ได้นี่ล่ะ หม่องหั้นก็ถังเตาแก๊ส ใส่เตาแก๊ส รถก็บ่ได้ล้างดอก เพราะว่ารถแล่นแต่ขี้ตม อีกเป็นชั่วโมงครับ จั่งค่อยสิได้กินของเพิ่น กูลูบคำๆ เล่นอยู่ ว่าแม่นบายนมหมอรถ